อย่างงี้ก็จะ
หนูเป็น reference
ก็จะคล้ายๆ คล้ายๆน้องหน่อยครับแล้วก็วันนี้ได้มาร่วมงานกับพี่กัฟด้วยก็ดีใจมากๆเลยครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีติดตามผลงานพี่กัฟเหมือนกันใช่เคยดูซีรีส์พี่กัฟด้วย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม
วันนี้ก็ได้เจอกันแล้วก็ร่วมเวทีกันครั้งแรกครับก็ดีใจมากๆเลย
พี่กัฟนะคะ
ก็ตัวผมก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่าวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาเจอทั้งสองคนด้วยที่แบบร่วมงานกันจริงๆจังๆเราก็มีโอกาสเห็นผลงานของทั้งสองคนมาตลอดเลยครับผมก็คือเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นทุกวัน
อืม
เราก็เห็นทุกวันครับผมก็คือดีใจมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่วันนี้ให้ความร่วมมือกันดีมากๆครับสนุกมากๆแล้วก็อีกอย่างก็คือเราก็มีโอกาสได้ผูกพันกับตัวเถ้าแก่น้อยมาตั้งนานแล้วด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานกับเถ้าแก่น้อยมานานแล้วด้วยครับจนวันนี้สุดท้ายพวกเราก็ได้มาเป็น Brand Ambassador กัน
นอกนอกจากที่ขึ้นแต่ละคนขึ้นเทรนแล้ววันนี้ทั้งสามคนก็ขึ้นเทรนของเถ้าแก่น้อยเหมือนกันตอนนี้อันดับหนึ่งแล้ว
ใช่เราจับมือไปด้วยกันนะครับผม
ช่วยๆกันครับ
<laughs>
อย่างนี้เราสามคนก็คือนัดกันปาร์ตี้เถ้าแก่น้อยได้แล้วสิคะ
เราปาปาร์ตี้จัดปาร์ตี้เถ้าแก่
ปาร์ตี้เถ้าแก่น้อย
ปาร์ตี้เถ้าแก่
น้อย
อ๋อได้ครับผม
น้อย น่าสนใจนะครับ
ได้ครับ
กินแต่เถ้าแก่น้อยเลยทุกมื้อ
ทั้งงานอะไรอย่างเงี้ย
ได้มื้ออร่อยครับ
<laughs>
อ่า
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยครับรสชาติ
ครับผมก็
อ่า
ครับผม ครับผมก็ฝากเถ้าแก่น้อยด้วยนะครับเถ้าแก่น้อยก็เป็นแบรนด์สาหร่ายที่เมื่อเราพูดถึงสาหร่ายแล้วคิดว่าทุกคนน่าจะนึกถึงเถ้าแก่น้อยเป็นแบรนด์แรกๆเลยครับใช่ก็เถ้าแก่น้อยเนี่ยมีหลายแบบมากเลยไม่ว่าจะทั้งทอดอบย่างหรือว่าเทมปุระครับก็อร่อยทุกอย่างเลยครับฝากทุกคนด้วยนะ
ใช่ ครับ
ครับผม
อ่ะอันนี้ขอถาม
แคมเปญพาแฟนๆไปเที่ยวด้วยใช่ไหม ของ
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมดีๆอะไรเงี้ยฝากฝาก
อ่าอ่า
อ๋อแน่นอนแน่นอนครับมีกิจกรรมอีกเพียบแน่นอนครับผมเพราะว่าเถ้าแก่น้อยเขาแบบว่าจัดเต็มอยู่แล้วครับผมก็จะมีทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศครับก็ติดตามรายละเอียดว่าจะร่วมโปรเจกต์อะไรกันครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอถามนิดนึงเห็นว่าเหล่าซือนุนิวได้มีการสอนภาษาจีนพี่กัฟด้วยใช่ไหมจ๊ะเออ
โอ้โฮ จริงๆไม่ <chuckles> แค่ช่วยพี่กัฟนิดเดียวครับไม่ไม่กล้าเรียกว่าสอน
อ่าฮะ
ไม่นิดนะ
ครับแล้วก็ไม่
ไม่นิดนะ
ทำนิดเดียวเองครับยังไม่ไม่กล้าเรียกว่าตัวเองเป็นเหล่าซือด้วยครับเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับแต่ว่าวันนั้นก็ได้มีโอกาสช่วยนิดๆหน่อยๆครับก็ดีใจครับวันนั้นก็เป็นวัน
เป็นเป็นสอนสอนเกี่ยวกับอะไรเป็นเพลงเหรอคะหรือว่าไง
อ๋อเป็นเอ่อคำพูดใน ที วี ซี ครับ
ใช่ครับผม
อยากได้ยินอีก
อยากได้ยินมันยากไหมเด็กพี่ภูลองเออน้องนิว
อะไรเราเราปันใจนะ
วันนั้นอืม
ลองแกล้งสอนพี่เขา
วันนั้นพูดอืมอืม อ๋อ
เออ
泰国อะไรนะ 泰国有หวาน
อ่า
必有老板จ่ายมั้งครับรู้สึกว่าจะประโยค
ไข่กัวหยกหวานใช่ไหม
泰国有หวาน
โยหวาน
อ่าใช่ใช่ใช่มันจะใช่ครับ
แล้วสำเนียงมันแบบว่าหนูว่าจะเป็นคนที่แบบว่า accent แบบ ต้องเป๊ะเพราะว่าเคยแบบว่าร้องเพลงภาษาจีนอะไรเงี้ยก็อยากให้พูดแบบว่าให้ถูกแบบคำศัพท์อะไรเงี้ย
ให้ถูกวรรณยุกต์ครับ
ครับ
ใช่ถูกวรรณยุกต์
จริงๆมีคนหลายคนมาให้นุนิวสอนเยอะไหม
ถ้างั้นให้
ไม่เยอะครับ
หรือว่าหนูเป็นครูเลยไหม
ผมไม่ได้เก่งขนาดจะเป็นครูขนาดนั้น
เปิดคลาสสอนภาษาจีน
เออเออ
แค่แบบว่าช่วยได้เท่าที่รู้แหละครับ
อ่าอ่าถ้าสมมติให้สอนคำว่าแบบอร่อยหรือว่า
อร่อย
คำว่ารักเงี้ยสอนทั้งสองคนได้ไหมเออทั้งพี่ซีแล้วก็พี่กับเอง
อร่อย อร่อย
เออ เมนูนี้อร่อยจังอะไรอย่างเงี้ยแบบเถ้าแก่น้อยอร่อย
อืม
เราปันใจอร่อยจัง
จังอะไร
老板仔很好吃ครับ
แล้วปั่นใจเหินหาชีครับ
เออ
老板仔很好吃
เนี่ยได้เลยครับ
เป็นไงคะได้เนาะ
ได้ครับ
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากพูดภาษาจีนแบบบอกรักแฟนๆหน่อยเออ
แต่
ครับเลยครับเลย
ได้แค่หัวหัวไอ้หนีอะ
อ่าไว้นี่
ไม่มี
ได้แค่นั้นครับ
อ่า
ได้ได้
อ่ะพี่ซีอะคะ
อ่า
แฟนๆแบบอ่ะ
ครับแย่งไปแล้ว <laughs> ก็可爱爱你们
อ่า
แปลว่าอะไรอ่ะ
แฟนๆถามว่าสาม
อ๋อโอเค
น่ารักรักรักพวกคุณนะ
แฟนๆถามว่าสามคนนี้อาจจะแบบมีวันหนึ่งมีผลงานร่วมกันอาจจะมีไหม
ครับ ก็น่าจะเถ้าแก่น้อยนะฮะแต่ถ้ามีโอกาสก็
ถ้าเป็นไปได้ก็น่าสนุก ใช่
น่าสนใจ
ใช่ครับ
เมื่อกี้คุยอยู่ว่า เห็นกราฟอยากเล่นเรื่องผี
อ่าใช่เมื่อกี้แอบคุยกัน
เออหรือเราเป็นผีทั้งสามคนเลยไหม
อยากเป็นผีเดี๋ยวผม
หนัง
เล่นเป็นผี
เป็นผี
ผีเลย
เลยเหรอ
ให้ครับ
เป็นผีทั้งสามคน
ก็แสดงว่าโอกาสหน้าก็มีโอกาสลุ้นว่าพวกเราสามคนจะมา
ก็น่าสนุกน่าสนุกครับ
โอ้ถ้ามีโอกาสยินดีนะครับผม
รวม
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ